ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีธนู ก็ผมใช้ลัคนานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านผูกดวงแล้วเนี่ย ได้ลัคนาอยู่ตรงราศีธนูก็มาดูกันนะครับ แต่ส่วนท่านบางคนก็ไม่ค่อยทราบเวลาเกิดแน่นอน อาจจะใช้เทียบเคียงก็ได้ครับในช่วงเวลาต่างๆนะครับ แต่ความแม่นยำนั้นเนี่ยมันก็จะสู้ที่เรา รู้เวลาเกิดของเราเอง แล้วก็ถอดลัคนาออกมานะครับ ผูกดวงเสร็จจะรู้ลัคนาออกมา ถ้าตรงกับราศีธนูก็มาดูเทียบเคียงกันนะครับ แต่อันนี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมนะครับ ก็เอาเฉพาะ เรือนภพเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ดาวจรบนท้องฟ้าเท่านั้นนะครับ ส่วน ในดวงกำเนิดของแต่ละคนนั้นเนี่ยอาจจะมีความ คุณภาพของดวงดาวเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ มาดูนะครับดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ ตอนนี้โคจรในราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค ถือว่าเดือนนี้ ทุกๆอย่างเนี่ย ในตัวท่านนะครับ ความกระฉับกระเฉงในการทำงานนะครับ สุขภาพร่างกายความโดดเด่นเนี่ยนะครับ และไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วย ได้ตำแหน่งมหาอุดของพระอาทิตย์ก็เรียกว่าท่านอาจจะได้รับงานใหม่ๆ หรืองานที่อยู่กับผู้คน งานสาธารณะท่านทำได้ดีเลยนะครับ ในเดือนนี้การปรับตัวได้ดีสุขภาพแข็งแรงไม่ค่อยมีปัญหาใดๆนะครับ แต่สิ่งที่มันจะทำให้ท่าน เป็นความกังวลใจเนี่ยคือดาวพระเสาร์ที่มันโยกหน้านี่แหละ คืองานที่ท่านทำเนี่ยมันไม่ได้แล้วล่วงแล้วเสร็จกันไปในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ มันเป็นงานที่จะต้องใช้ข้อมูลต้องใช้อะไรหลายๆเรื่องและคลุกรุ่นอยู่ในอารมณ์ในความคิดอยู่ตลอดเวลานะครับ งานมันไม่ได้จบ ได้ภายใน สั้นๆนะครับ รวมกระทั่งถึงท่านทำงานส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีเรื่องเล็กเรื่องน้อยที่เข้ามาให้แก้ปัญหาหรือมีแผนงานที่ท่านจะต้องมองออกไปนะครับ ก็เรียกว่า ทำงานเนี่ยแสดงต่อ ภายนอกได้ดีนะครับ แต่ในใจท่านเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องคิดอีกเยอะเลยนะครับ จากอิทธิพลของดวงดาวนะครับ ในเดือนนี้ ท่านอาจจะทำงาน ที่ได้พบปะบุคคลชั้นสูง หมายถึงว่าอาจจะเป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้ หรือคู่ค้าเนี่ยที่มีศักยภาพสูง เป็นคนในสังคม เป็นคนที่ มีคุณวุฒิสูง มีวัยวุฒิสูง มีความรู้มีความแตกต่างกันมากๆ แต่ก็เป็นความโดดเด่นที่ดีนะครับ ถ้าท่านใช้โอกาสนี้นะครับ ในการ ที่ตัวท่านเองเนี่ยอยู่ในภพปุตตะมีความโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ เข้าร่วมทำงานเนี่ยจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ ในเดือนนี้ มาดูทางด้าน การเงินนะครับการเงินของท่านดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ในภพกระดุมพระและโคจรมา อยู่ในราศีกุมก็ยังเป็นเกษตรของเสาอยู่นะครับแต่อยู่ใน นวางแห่ง เทศาตรีฤกษ์ มันเหมาะสำหรับคนที่ทำมาค้าขายจังเลยนะครับในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเป็นโอกาสนะครับจากที่ท่านเนี่ยดาวประจำตัวท่านก็มีความโดดเด่นอยู่แล้วนะครับท่านสามารถไขว่คว้าหาเงินได้หลายช่องทางเลยนะครับก็เรียกว่าขยันมากได้มากนะครับงานนี้ช่องทางมันเปิดแล้วนะครับส่วนคนที่ทำงานในรูปของเงินเดือนนะครับก็มีความ สมบูรณ์ลงตัวนะครับทางด้านการเงินนะครับยกเว้นว่าดาว การเงินในดวงกำเนิดท่านมีความเสียหายนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณภาพนะฮะคุณภาพของดาวการเงินของแต่ละคนแต่เดือนนี้มันไม่ได้เป็นเดือนแห่งความเสียหายเลวร้ายทางด้านการเงินกลับมีแรงบวกเสียด้วยซ้ำนะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับความรักในเดือนนี้ แหมดาวแห่งอารมณ์รักมาเล็งท่านอีกแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเดือนแห่งที่ท่านมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์นะครับความรักก็มีความสุขสนุกสนานนะครับไปในเชิงอารมณ์นะครับเพราะว่าดาว พระศุกร์กับดาวพระอังคารเนี่ยนะครับมันเป็นคู่แห่งกามารมณ์พอสมควรนะครับก็มีความโดดเด่น ทีนี้สำหรับท่านที่ โสดหรืออาจจะแอบโสดก็ได้มันมีดาวจากภพวินาศเข้าไปสัมพันธ์อยู่เนี่ยก็อาจจะมีการ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรนะครับทางด้านความรัก ทางด้านความสนุกสนานนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้ก็พิจารณากันเอาเองนะครับเอาละครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ